ของ บี ยู มันแตกต่างออกไปคือว่ามันเป็นความคาดหวังมาเป็นสิบปีแล้วอะจากผู้เล่นที่ที่เราก็อยู่วงนอกมานะที่เคยพูดมาว่า ด้วยศักยภาพของตัวผู้เล่นในยุคนั้นที่มีอะมันเหมือนกับ รวมนักเตะไทยที่เป็นระดับ top หมดเป็นต่างชาติที่ระดับ top หมดเลยอะไรเงี้ยเล่นด้วยฟุตบอลที่ที่ entertain มากๆกับการยิงประตูคู่แข่งถล่มทลายสร้างเกมรุกอะไรเงี้ยแต่เกมรับก็เสียเยอะอะไรเงี้ยก็ก็เป็นที่มาของการผิดหวังในเรื่องของของ trophy มาตลอดอะไรเงี้ยซึ่งเรามองจากมุมนอกเราว่าเรามันมันมีโอกาสเป็นแชมป์ได้อะไรเงี้ยก็หวังว่าเราจะประสบความสำเร็จในถ้วยใดถ้วยหนึ่งในแต่ละปีอะไรเงี้ยซึ่ง ปีที่ผ่านมาก็อาจจะพลาดหวังไปแต่เราก็สามารถที่จะ พาทีมกลับมาสู่อันดับสองได้หลังจากมารับงานต่อนะแล้วก็ได้ไป เอ เอฟ ซี Champions League แล้วก็เข้าชิง เอฟ เอ Cup ซึ่งคาดหวังสูงเหมือนกันในการที่เป็นแชมป์แต่ก็พลาดหวังแหละเพราะว่ามันก็อาจจะมีปัจจัยเรื่องของตัวนักเตะบาดเจ็บในช่วงแมตช์ชิงก็ก็ก็อาจจะมีผลบ้างแล้วก็เจอทีมอย่างบุรีรัมย์ด้วยมันก็แข็งแกร่งก็มันก็มีมีมีความผิดพลาดในเกมได้อะไรเงี้ยก็ก็โอเคก็ก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้แชมป์ แต่ก็ได้ไป เอ เอฟ ซี Champions League พอฤดูกาลที่สอง ผมเชื่อว่า อ่าตัวเนี้ยตอนต้นปีอ่ะ แฟนบอลก็คาดหวังที่เราอยากจะ ไปเล่น เอ เอฟ ซี Champions League แล้วก็ได้เห็นบรรยากาศนะไม่ได้เห็นว่าผลงานแข่งขันจะเป็นยังไงนะเพียงแต่ว่าเป็นครั้งแรกของสโมสรที่ได้ซึมซับกับการเล่นรอบแบ่งกลุ่มแล้วก็เล่น เอ เอฟ ซี Champions League ของปีแรกซึ่งทุกคนอยากจะมี บรรยากาศตรงนั้นอยากมีส่วนร่วมในการไปเชียร์หรือได้เห็นได้มาดูได้อะไรเงี้ยกับในในเกมระดับอินเตอร์อะไรเงี้ยก็อยากจะบอกว่าฟุตบอลมันมีขึ้นมีลงอะนะโอเคเข้าใจว่าความคาดหวังพอมันมีมามากแล้วว่าเฮ้ยมันอยากเป็นแชมป์แล้วเพราะว่ามันไปใกล้แล้วฟุตบอลมันเกิดขึ้นได้แหละว่าบางนัดก็ อาจจะผิดพลาดเลยเล่นไม่ดีเลยอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้เรื่องของสภาพจิตใจที่มัน เข้ามาเกี่ยวเรื่อง tactical เข้ามาเกี่ยวหรือความเหนื่อยล้าที่มันเกิดจากการสะสมมาที่ ตั้งแต่ต้นฤดูกาลจนไป เอ เอฟ ซี จนกลับมาอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ ความคิดในการที่ลงไปเล่นมันมันอาจจะล้าอันนี้เข้าใจนักเตะ แล้วก็เข้าใจแฟนบอลเหมือนกันที่คาดหวังว่าอยากเห็นเกมที่มันสนุกทุกเกมอะไรเงี้ยแต่เราก็พยายามที่ประคับประคองแหละเพราะเรารู้แล้วนักเตะเริ่มเริ่มเริ่มมีอาการล้ามากๆกับความคิดกับร่างกายอะไรเงี้ยก็พยายามจะประคับประคองให้จบ ให้มัน ลุ้นแชมป์ให้สุดทางแล้วก็ เราก็ยังเหลือบอลถ้วยที่เราคิดว่าปีนี้เป็นความคาดหวังของแฟนบอลอย่างสูง ในการที่มีโอกาสและเพราะว่าทีมที่เข้ามาในรอบนี้ตั้งแต่รอบรองจนรอบนี้มันโอเคทุกคนมองว่ามันเป็นทีมที่ เรียกอะไรต่ำ ต่ำชั้นกว่าในเรื่องของของ ดิวิชั่นนะนะไม่ได้บอกว่าทีมเขาไม่ดีนะแต่ว่า เกรดอ่ะอาจจะอยู่อันดับที่ไทยลีกสองไทยลีกสามที่เข้ามาแล้วคาดหวังว่าเราไทยลีกหนึ่งก็ต้องได้แชมป์แน่ๆอะไรเงี้ยแต่เราพยายามจะไปให้ถึงนะเราจะบอกแล้วก็แต่ฟุตบอลน่ะบอลนัดเดียวอ่ะมันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้แล้วก็ ทีมที่เข้ามา ในรอบนี้แสดงว่าเขาก็ต้องมีดีเหมือนกันซึ่งเราก็พยายามที่จะเตรียมทีมให้ดีไม่ประมาทกับกับกับทีมที่เราจะเจอแล้วเราก็ คาดหวังอย่างสูงมากๆที่เราจะเป็นแชมป์ให้ได้ในปีนี้นะครับ พยายามที่จะ ไม่ให้เขามีความมั่นใจเกินไปในเรื่องของของ ทีมที่เราจะเจอเพราะว่ามันเขาเรียกอะไรถ้ามัน over confidence อะ รู้สึกว่าไปเจอทีมนี้โอ้ relax สบายสบายแล้วเขาก็จะไม่โฟกัสระหว่างเกระหว่างทางที่เราจะไป มันก็ทำให้เรื่องของ mentality มันมัน มันไม่มันมันตกลงอะนะเพราะว่าทั้งเรื่องของการฝึกซ้อมเองเรื่องของการแข่งขันภายในทีมที่จะต้องมีความกระหายที่จะเตรียมตัว ให้เต็มที่เลยเพื่อจะไปปล่อยในนัดชิงอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เขารู้สึกว่า relax สบายสบายเล่นยังไงก็ได้หรือไปเจอนัดชิงแล้วก็เจอทีมที่ คู่ต่อสู้ อยู่ในลีกสองอะไรเงี้ยเราก็พยายามที่จะให้เขาคิดอย่างนั้นและไม่ให้เขาประมาทกับกับกับสิ่งที่ที่กำลังจะไปเจอพยายามที่จะให้เขามีสมาธิแล้วโฟกัสกับกับ วิธีการแล้วก็ วินัยของเกมที่จะต้องเล่นให้ให้ให้ ให้มีวินัยมากที่สุดทั้งเกมรุกเกมรับอะไรเงี้ยกับทีมทุกทีมที่จะเจออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ต้อง พยายามใส่ mindset เข้าไปให้เรื่อยๆจนถึงนัดชิงให้ได้อะไรเงี้ย ก็นั่นแหละเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับทีมให้กับนักเตะด้วยแล้วก็เชื่อมั่นให้กับแฟนบอลด้วยที่ จะเดินทางไปข้างหน้าด้วยกันก็เหมือน เอ เอฟ ซี Champions League ที่ทุกคนไม่ได้คาดหวังว่าเราจะไปถึงรอบนี้รอบนี้รอบนี้ เพราะฉะนั้นมันพอมันทำได้แล้วมันก็คือการสร้างความเชื่อมั่นให้กับกับทั้งตัวนักบอลเองตัวตัวสตาฟทีมงานเองตัวแฟนบอลเองที่จะมีความมั่นใจและเชื่อมั่นไปด้วยกันในในในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับก็โอเคนี่ก็เข้าใจว่าปีนี้เป็นปีแห่งความคาดหวังค่อนข้างสูงที่เรา มาถึงรอบนี้แล้วแล้วทุกคนก็คาดหวังแล้วว่า มันมีโอกาสมากๆในการที่จะเป็นแชมป์แล้วก็บรรลุเป้าหมายกับสิ่งที่แฟนบอลต้องการอะไรเงี้ยแล้วก็ ก็ต้องขอโทษกับบอลลีกที่ที่เราไม่สามารถไปสู่เป้าหมายของการเป็นแชมป์ได้นะครับก็ ก็ยังอยากให้ทุกคนช่วยกัน support และสนับสนุนในนัดชิงที่เราจะไปเจอกับทีมกาญจนบุรีดราก้อนนะครับก็คิดว่าแมตช์นี้จะเป็นแมตช์ที่เราจะปลดปล่อยเราจะ ทำให้แฟนทรูแบงค็อกทุกคนมีความสุขในนัดชิงให้ได้แล้วก็จะเอาแชมป์มาฝาก ทุกๆคนให้ได้แล้วก็คิดว่าวันนั้นจะเป็นวันที่มีความสุขแล้วเป็นรอยยิ้มของของพวกเราทุกๆคน